ธรรมดาแล้วล่ะ
ค่ะ
นะฮะ
วันนี้ก็เป็นการเกมการแข่งขันแบบสนุกนะคะแต่
ครับ
ไม่ยอมกันค่ะ วิภาวียังเสิร์ฟมารัศมีโอ้โห
โอ้โห หนักหน่วงรุนแรง
เอาจริงค่ะตอนนี้รัศมีแขบอกไม่ยอมนะคะ เอาระวังหายใจไม่ทันนะคะรถพยาบาลเตรียมไว้ด้วยค่ะ
มี ambulance มารอแล้วฮะผมเห็น
ค่ะ รัศมีแขขึ้นหัวเสาแล้วก็ตีวางไปมุมตรงนะคะหายใจไปด้วยค่ะค่ะแล้วก็เสิร์ฟต่อนะคะโดยคาริน่าคราวเซอร์ค่ะน้องหน้านะคะ เสิร์ฟมาเบาๆค่ะ โอ้โหรัศมีแข ขึ้น3 เมตรลงหรือเปล่าคะ
ลงหรือออกฮะ
จะน่าโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห โอ้โหน่าจะมีการขอ challenge นะคะ
<laughs> ผู้ตัดสินมีรอยยิ้มเลย
ใช่ค่ะพี่ศักดิ์นะคะผู้ตัดสินของเราเนี่ยค่ะ
ดูภาพช้าฮะ
น่าจะ touch หรือเปล่าคะ
โอ้โห
โอ้โหนี่ถ้า
ได้ไหมฮะเซเว่นเลเจนด์ไล่มาแล้วนะฮะ
ค่ะโอ้โหกระโดดเสิร์ฟด้วยค่ะน้องออนเรา เซตโค้งหลังเอ้าโดนบล็อก
อ้า ว ใครบล็อกได้ครับเมื่อกี้
โอ้โหเราซื้อตัวมาคุ้มจริงๆค่ะน้องออฟ
<laughs> โอ้โห
รัศมีแขนะคะเขาก็แบบนี่เขาตั้งใจ่บล็อกเลยนะคะดูท่านะคะขึ้น
นี ภาพช้าฮะโอ้โห
บล็อก
บล็อกเต็มมือ
ใช่ค่ะ ข้อมือ หักลงไปในสนามเลยค่ะ เราจะได้เห็นบอลไหลยาวของอัมพรหรือเปล่าค่ะวันนี้ ตีมาหัวเสาให้กับรัศมีโอ้โห
เอา โอ้โห
ยังรับได้ค่ะสำหรับออสตารัศมีแขตีอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห
น่าจะออกนะคะดูจากมุมบน
ออกครับ แม่คือตีแรงจนเขารับแล้วเด้งกลับมาหาตัวเองนะฮะ
โอ้โห ใช่ค่ะเนี่ยค่ะพยายามจะเคาะมุมตรงอีกนะข้อมือดีจริงๆค่ะรัศมีแข ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะลูกนี้เคาะ
นี
เบาๆแต่ออกไปค่ะ
่ 15-13 ครับออลสตาร์ไล่มา
ทิชากรเสิร์ฟค่ะ รัศมีแขอีกครั้งเคาะ
โอ้โหแก้ตัวจากลูกเมื่อกี้นะฮะ
ใช่ค่ะได้ผลนะคะ เซเว่นเลเจนด์เสิร์ฟโดยน้องปูมะลิกากันทองค่ะ ปูเสิร์ฟเบาๆลอยมาแล้วก็พรพันธ์ จ่ายบอลเร็วเอ้าใช้เท้าเล่นนะคะนิ้งหน่องยังได้ค่ะ ตอนนี้ น้องแป้นรับไปโค้งหลังมาโอ้โห
โอ้โห บล็อกได้นะฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้นี่กลายเป็น ตัวสำคัญของทีมเซเว่นเลเจนด์ไปแล้ว
ใช่ค่ะคุ้มจริงๆค่ะซื้อตัวมาครั้งนี้
<laughs>
น้องโมเมพยายามที่จะเล่นนะคะลูกนี้
แม่
โอ้เนี่ยค่ะ
<laughs>
ปฏิกิริยายังดีเลยนะคะน้องหนองเนี่ยค่ะโมเมพยายามจะเล่น
ครับ 3แล้วครับตอนนี้ห่าง4แต้มครับ
สืบต่อค่ะ รับบอลไม่ค่อยดีเท่าไหร่โมเมบอกขออีกครั้งยังได้
โอ้โห โอ้นี่รัศมีแขทำแต้มรัวๆเลยนะฮะ
ใช่ค่ะโอ้โห
โอ้ความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมแล้วตอนนี้ ทิ้งทวนให้กับเซเว่นเลเจนด์ต้องทำเต็มที่
ใช่ค่ะ ยอมนี้เลยค่ะน้องผู้บอก